โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ ชื่อช่องเลย ชื่อช่องน้องกบยาวเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อช่องอีกแล้วนะ ชื่อช่องเหมาะกับผมมากเลย ผมจะมาเล่น โอ้โห ผมจะมาเล่น ไล่ไปเรื่อยๆไปไล่ไป เดี๋ยวมันบั๊ก ไม่ต้องอันนั้นก็ได้นะครับ ผมจะเล่น ให้ผมเล่นอะไรดี นี่สุ่มไปนับ ไม่ ไม่นับอันนี้นะ ไม่นับนี้จบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมต้องเล่นดิสโก้ ไม่ไม่อยากเล่นผมไม่เอาผมเลือก นี่ ปีโก้ ปีโก้เนี่ย ชอบปีโก้ โก้ไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นชอบทั้งตัวเลย ชอบทุกตัวเลย มา ทำไมมันบักช่างมัน โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มัน ไม่เป็นไร เล่นเพลงนี้จบก็พอ ผมไม่มีอะไรแล้ว โอ้โอ้โอ้แหลกแหลก ผมจะไม่กดเลยอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้แฮกไม่ได้อะไรแต่เป็น มาร้องให้ดู นี่ร้อง กำลัง ร้อง ทำไมลูกศรมันแปลกๆวะ โอเคผมพอแล้วมา ไปแล้ว ไม่มีคลิปนี้ โอ้โห อันนี้ไร้ประโยชน์มากๆ ไม่มีอะไรจะทำเลยเนี่ย มันก็ค้าง ไหมเซ็กซี่โอ้ยมดกัดนะครับไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรว่ะ นี่ ขอร้องเถอะคุณผู้ชมทุกคนเลยนะ จงไปโปรดติดตามคลิปผมเถอะขอร้องจริงๆดู10แค่คนเองนะเว้ย นี่ น้องเขาคนนี้สุดยอดแล้วทำไมไอ้นี่มันไม่เปลี่ยนเลย ได้พอแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ครับนะน้อง โอ้ย ยินดีต้อนรับนะน้อง น้องรักผมเอง น้องรัก นี่ผมตอบคืนแล้วใช่ไหมน้อง นี่เต็มร้อย น้องบอกว่าโอเค ไปดูคลิปน้องเขานะฮะ เว้ย เดี๋ยวโอ้ไม่ได้ นี่ น้องผม พี่กดตามให้แล้วนะ กดให้ละ ว้า นี่ ทำละคลิปตอนเย็นตอนเช้า นี่น้องเขาก็เล่นเก่งอยู่นะเพลงนี้ แต่จังหวะนี้ไม่รู้ว่ารอดไหม คาชา โอ้โห ได้อยู่น้องเขาได้อยู่โอเค ผมขอจบเพียงแค่นี้นะ ไม่รู้ว่ามันอะไรไหมน้องควรอาจจะทำคลิปก็ได้นะ แค่นี้แหละครับเดี๋ยว อย่าพึ่งแค่นี้ อย่าพึ่งแค่นี้นะเว้ย โอ้ นี่ แอปที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะเว้ย เนี่ยแอปนี้ผมอันนี้เอา เดี๋ยวผมจะแค่เข้าไปดูนะเว้ย แค่ ไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้ว พอรามคลิปโอ้ยคลิปพี่มึง เอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เนี่ย คุณผู้ชมดูนี่สิ อ๋อ ตัด ต่อ
ดูคอมเมนต์ที่ผมได้มาสิ
โอ้โห คอมเมนต์ที่ผมได้มาสิ หำมึง ตัด เลือก มันเอาเพลงไม่ได้หรือไงวะเนี่ย เดี๋ยว อ่ะ ขอจบไปยังแค่นี้นะ เดี๋ยว แม่งลีลาใช่ไหม อ่ะผมมาให้ดูละ โอเค สำหรับที่แค่นี้นะครับผม คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย subscribe ผมมีแค่10นะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วเจอกัน ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ บายครับ เดี๋ยว ทำไมมัน แบบนี้ยากจังวะ อ่ะเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บายนะครับ โอ้ แค่นี้แหละบายเย้